ตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณย่านกาดธานินทร์ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่นะครับมีร้าน โรตีเจ้าหนึ่งนะครับ ที่เป็นร้านเล็กๆนะครับ อาจจะยังไม่ดังมากนะครับแต่รสชาตินี่อร่อยเลยก็เลยว่าจะมาชิมดูนะครับอยู่ข้างหน้านี่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ทำไมไม่ถ่าย
แป้ง
เอาปิดฝาธรรมดาให้พี่หน่อยนะ
มาแล้ว สับนะฮะ ลงกล่องไปแล้ว ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับโรตีเรียวเนนวันนี้เราสั่ง ไส้ กล้วยกับอะไรนะครับเนี่ย
กล้วยกับไข่
กล้วยกับไข่นะครับ ราคาเท่าไหร่เอ่ย รู้สึกจะ50 บาทนะเนี่ย แล้วเด็กน้อยชิมเลย เป็นไง
ร้อนครับ บัว
เนี่ยดูนะครับ น่ากินไม่ใช่เล่นๆนะ เอ้า คนละอ้ำสองอ้ำ เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อืม
โอ้โหถ้าจะร้อนจริง ยัดเข้าไปเลยตอนร้อนๆนี่แหละนะ
เดี๋ยวจะเข้าเลย
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ นี่ เรามากินกันหลังร้านเลยนะครับนี่ จกกันสดๆเลยนะครับ ลองมาชิมกันได้นะครับร้านนี้ไม่แพงด้วย รู้สึกจะเปิดขายตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับ กับโรตีเรียวเนนนะครับ